ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ อาร์เซนอลปะทะคริสตัลพาเลซ แข่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลฟอร์มกำลังย่ำแย่ก่อนหน้านี้กับการไม่ชนะใครมาแล้ว สี่ เกมติดรวมทุกรายการ ซึ่ง สาม นัดหลังแพ้รวดทั้งหมดโดยล่าสุดเพิ่งจะโดนลิเวอร์พูลบุกมาอัดถึงบ้านในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาหล่นมารั้งอันดับ สี่ ของตารางมี สี่สิบ คะแนนตามหลังจ่าฝูงหงแดงอยู่ ห้า แต้มด้วยกัน ฝั่งคริสตัลพาเลซก็ผลงานตกต่ำไม่ต่างกันกับการชนะเพียง หนึ่ง จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด โดยล่าสุดเพิ่งจะโดนเอเวอร์ตันเคลียร์ตกรอบในศึก เอฟ เอ คัพมาแบบสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา รั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียง ห้า แต้มเท่านั้น ความพร้อมก่อนเกมอาร์เซนอลทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะไม่มีชื่อของยูร์เรียน ทิมเบอร์ที่เจ็บหนักต้องพักยาว โทมัสปาเตที่เจ็บต้นขา ฟาบิโอวิเอร่าที่พักรักษาตัวจากการเข้ารับการผ่าตัด และโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่บาดเจ็บน่องในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของทาเคโรโทมิยาสุและโมฮัมเหม็ดเอลเนนีจะต้องไปรับใช้ชาติไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้เช่นเดียวกัน คาดการสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอาร์เซนอล ผู้รักษาประตูรายากองหลังไว้ซาลิบากาเบรียล คิวิออ กองกลางซาก้าโอเดการ์ดไรฮาแวตมาติโอลีกองหน้าเชซุส ความพร้อมก่อนเกมคริสตัลพาเลซ ด้านทีมของรอย ฮอดจ์สันจะไม่สามารถเรียกใช้งานชีคดูกูเร่ที่เจ็บเข่า ร็อบโฮลดิ้งที่เจ็บข้อเท้า รวมถึงเจสุรันรักซักยีและเจวอร์ดที่เจ็บต้นขา ขณะที่กองหน้าตัวเก่งอย่างจอร์แดนอายิวติดภารกิจไปรับใช้ชาติอยู่ณเวลานี้ คาดการสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงคริสตัลพาเลซ ผู้รักษาประตูเฮนเดอร์สัน กองหลังคลาย แอนเดอร์สัน เกฮี มิเชล กองกลางเลอมาลิชาร์ด เอเซ่ กองหน้าโอลิเซ่ มาเตต้า ฟรานกา ผู้ตัดสินพอเทียนี่ วี เอ อาร์ สจวต แอดเวล ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน อาร์เซนอลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง คริสตัลพาเลซชนะ หนึ่ง คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน เกมลอนดอนดาร์บี้ประจำสุดสัปดาห์นี้เป็นเกมระหว่าง สอง ทีมที่ผลงานในช่วงหลังจัดว่าย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ อาร์เซนอลทำแต้มหล่นรัวๆ จากการแพ้รวดในลีกมาแล้ว สอง นัดติด จนร่วงมาอยู่อันดับที่ สี่ ขณะที่คริสตัลพาเลซเพิ่งจะชนะเกมลีกเป็นนัดแรกในรอบ สอง เดือน เมื่อช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมา รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่ครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่ทีมเยือนจะมาแพ็กเกมรับและอาศัยความเร็วและความคล่องตัวของแนวรุกเล่นเกมสวนกลับ ซึ่งแฟนๆจะเห็นได้ว่าพลพรรคปืนใหญ่ในช่วงหลัง มักจะมีปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่มาเน้นตั้งรับเป็นพิเศษ กับการหาช่องเจาะเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ ทำได้เพียงเคาะบอลไปมานอกกรอบเขตโทษ อย่างไรก็ตามเกมรับของพาเลซเองก็มีปัญหากับการเสียประตูค่อนข้างง่าย แต่กระนั้นเกมรุกของพวกเขาไม่ธรรมดา ยิงประตูได้ทุกเกมตลอด สิบ จาก สิบเอ็ด นัดหลังในพรีเมียร์ลีก เชื่อว่าเกมนี้จะไม่ใช่งานง่ายของเจ้าถิ่น หากจะหวังเรียกความมั่นใจกลับคืนมา เพราะรูปเกมคงจะอึดอัดพอสมควร หาจังหวะเข้าทำกันได้ไม่มาก และกว่าเกมจะเปิดคงต้องรอในช่วงท้าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเชื่อว่าด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้า น่าจะเปิดบ้านเฉือนคว้า สาม คะแนนไปได้ในที่สุด คาดการสกอร์อาร์เซนอล สอง คริสตัลพาเลซ หนึ่ง ปืนมาแรงสอยซิมอนสิทธิ์ขาดจากเปียเช สโมสรอาร์เซนอลกลายเป็นเต็งหามที่คว้าตัวซาฟีซิมอนกองกลางตัวรุกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากสร้างผลงานโดดเด่นระหว่างยืมตัวใต้เครื่องแบบ อาร์ บี ไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเยอรมัน รายงานจากสปอร์ตบิวว่าไลป์ซิกแค่ทำสัญญายืมแห้งจากเปียเช ดังนั้นเมื่อสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องส่งคืนปาร์คเดอะแพรงทั้งที่อุตส่าห์ปลุกความเก่งกาจของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี กลับมาอีกครั้ง แข่งดัตถือเป็นฟันเฟืองสำคัญของเทรนเนอร์มาโคโรเซอร์ ลงสนามทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดทุกรายการ ทำไป หก ประตู เก้า แอสซิสต์ ยืนได้ทุกตำแหน่งแนวรุกทั้งปีกขวาปีกซ้ายหรือเบอร์ สิบ ด้วยวัยวุฒิบรรลุนิติภาวะมาไม่นาน ตรงกับคุณสมบัติซื้อตัวของปืนใหญ่พอดี แล้วซิมอนจะเข้ามากดดันให้เกิดการแข่งขันชิงตำแหน่งแนวรุกกับบูคาโย่ ซาก้า กาเบรียล มาเตลลี่ เอมิล สมิธโร ไคฮาแวตหรือเลอันโด ทอสซา สัญญาปัจจุบันของซิมอนกับเปียเชมีถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ราคาประเมิน เจ็ดสิบ ล้านยูโร ตำนานเร้าปืนทุ่มงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เสริมแข้งใหม่ เรพาเลอร์ตำนานกองกลางอาร์เซนอลปลุกเร้าสังกัดเก่าทุ่มเงินอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อยกระดับทีมในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้า มิดฟิลด์ตัวกลางและอาจรวมถึงแบ็กซ้าย เส้นทางลุ้นแชมป์ของปืนใหญ่กำลังสั่นคลอนเพราะไม่ชนะใคร สาม นัดติดจนหล่นไปที่ สี่ แถมพึ่งพ่ายลิเวอร์พูลตกรอบ เอฟ เอ คัพแต่หัววัน ขณะเดียวกันยังไม่ชัดเจนว่าเอดูพออากิลาจะลงตลาดซื้อขายมกราคม เสริมแข้งเพื่อปลุกฟอร์มทีมของมิเกลอาร์เตต้าหรือไม่ แต่พาเลอร์ยืนยันควรทำแบบนั้น กองหน้าอาจเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด เพราะการยิงประตูทำให้คุณชนะ พาเลอร์เด็กปั้นผู้อยู่ชุดใหญ่อาร์เซนอลช่วง หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง สองพันสี่ แสดงทัศนะระหว่างทีมเก่ากำลังกลับจากพักหนีหนาวที่ดูไบ ในยุคของผมเรามีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมถึง สี่ คน พร้อมกัน บางทีอาจถึง ห้า คนด้วยซ้ำ ทั้งคานู วิลตอร์ อองลี เบิร์กแคมป์ และฟรานซิส เจฟเฟอร์ ตอนนี้อาร์เซนอลมีแค่เชซุส มาเตลลี่ และทอสซาที่เข้าข่าย แต่พวกเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าโดยแท้ แน่นอนเลยว่าอาร์เซนอลต้องเสริมกองกลางด้วยโดยเฉพาะหากผู้เล่นคนสำคัญอย่างโทมัสปาเตย้ายออก ปาเตเติมเต็มพลังงานในแผงมิดฟิลด์และเมื่อลงสนามอาจทำให้เดแคลน ไรซ์สามารถเติมสูงขึ้นได้ ชื่อของอามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันกำลังมีฤดูกาลที่ดีผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่เหมาะสำหรับอาร์เซนอล ในแนวรับโทมิยาสุซึ่งถนัดเท้าขวาเจอความลำบากหลายครั้งเมื่อต้องเล่นแบ็กซ้ายส่วนซินเชนโกบาดเจ็บอยู่และหวังว่าเขาจะหายกลับมาในเร็ววัน ผมจึงคิดว่าตำแหน่งที่อาร์เซนอลต้องเสริมแน่นอนคือกองหน้าตัวเป้ากับมิดฟิลด์ตัวกลางแต่พวกเขาต้องจ่ายอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่ออุดช่องว่างเหล่านั้น เฟเชอร์กิลแลนด์นักข่าวจากทีมทอล์กรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังมีการหารือเกี่ยวกับการยืมตัวคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าวัย สามสิบหก ปีเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาปืนฝืดของทีมในฤดูกาลนี้ เชลซีเป็นอีกทีมที่กำลังพิจารณาเกี่ยวกับเบนเซม่าเช่นกัน อย่างไรก็ตามปัญหาอยู่ที่ตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขารับเงินมหาศาลกับอัลอิติฮัดโดยเขาลงไป ยี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้ทำไป สิบสอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ เฟลิกซ์ ดีอาร์ตนักข่าวชื่อดังจากมาก้าบอกว่าคาริมเบนเซม่าต้องการกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปอีกครั้งหลังจากไม่มีความสุขกับการเล่นในลีกซาอุ อย่างไรก็ตามประตูในการกลับสู่เรอัลมาดริดถูกปิดไปแล้ว ทีมทอล์กเว็บฟุตบอลประโคมข่าวอาร์เซนอลอาจหันไปทาบทามคาริมเบนเซม่ากองหน้าของอัลอิติฮัดมาเสริมคมในเดือนมกราคมนี้ ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวกำลังมองหาดาวยิงคนใหม่มาช่วยลุ้นแชมป์ โดยเป้าหมายหลักเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนและไอแวนโทนี่อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าอาจมีออปชั่นเพิ่มเติมโดยเล็งไปที่เบนเซม่าที่กำลังมีปัญหาอนาคตในซาอุดิอาระเบีย หัวหอกวัย สามสิบหก ปีตัดสินใจอำลาเรอัลมาดริดตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนย้ายไปโกยเงินในแดนเศรษฐีน้ำมันแต่ดูเหมือนว่าเขาอยากย้ายกลับมายุโรปในเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวอยากได้คิงคาริมเช่นเดียวกันแต่ยังไม่มีการทาบทามนักเตะแต่อย่างใด ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวชื่อดังเชื่อว่า โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่มีโอกาสที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลในเดือนนี้เขากล่าวว่ามีความสนใจจากเบซิกตัสและสโมสรอื่นอย่างในลีกซาอุดังนั้นผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายทีม สปอร์ตบิลรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะหวนกลับมาแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับซาบี้ซิมอนกองกลางอนาคตไกลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยในฤดูกาลนี้ซิมอนไปเล่นกับไลป์ซิกแบบยืมตัวและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไป หก ประตู เก้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก เกม ปืนใหญ่สนใจยืมไหมเลอกิฟรายงานข่าวว่ากอนคาโลรามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบสอง ปีซอโดนเปเชโลออกจากทีมแม้จะย้ายมาด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนเนื่องจากลุยส์เอนริเก้กุนซือของทีมหมดความเชื่อมั่นในตัวดาวยิงรายนี้โดยเขายิงได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น ซามี่ม็อกเบลนักข่าวดังจากเดลิเมลบอกว่า ตอนนี้อาร์เซนอลไม่ได้พยายามที่เซ็นสัญญากับกองหน้าในตอนนี้แต่ถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดพวกเขาก็อาจจะมีการตอบสนอง ไอแวนโทนี่เป็นเป้าหมายที่จริงจังสำหรับพวกเขา แต่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นหลังจากจบฤดูกาลมากกว่า เมื่อพวกเขาไม่ต้องมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องข้อจำกัดด้านการเงินแบบที่เจออยู่ในเวลานี้ สำหรับตอนนี้อาร์เซนอลเปิดกว้างสำหรับการเซ็นสัญญาผู้เล่นฟูลแบ็กที่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งพวกเขาเจอปัญหามากมายในตำแหน่งนี้ ถ้าพวกเขาสามารถหาเป้าหมายที่เชื่อว่าจะสามารถเสริมแกร่งทีมได้ พวกเขาพร้อมที่จะเสริมทัพ ขณะที่ขาออกพวกเขาพร้อมขายโมเมดเอลเนนี่และเซริกโซอาเรส นอกจากนี้เขายังรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเซริกโซอาเรสแบ็กชาวโปรตุเกสที่กำลังเจรจากับเบซิกตัสซึ่งมีการยืนยันว่าการพูดคุยไปในทิศทางบวก และน่าจะสามารถตกลงกันได้ในที่สุด โดยเซริกเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกแค่ หก เดือน ไอแวนโทนี่ออกมาย้ำอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะไปเล่นกับสโมสรชั้นนำหลังจากเพิ่งพ้นโทษแบน แปด เดือน จากคดีที่เกี่ยวโยงกับการเล่นพนันของเขาในอดีต ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ยิงไป สามสิบสอง ประตูจาก หกสิบหก เกมที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก คุณไม่สามารถคาดเดาเมื่อไรคือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการย้ายทีม แต่ผมต้องการเล่นกับสโมสรชั้นนำ ทุกคนต่างต้องการเล่นกับสโมสรใหญ่ที่สู้เพื่อคว้าแชมป์ มันอาจจะเป็นเดือนมกราคมนี้ที่จะมีสโมสรที่เข้ามา และจ่ายเงินที่เหมาะสม ใครจะไปรู้ แต่สมาธิหลักของผมจะทำในสิ่งที่ผมทำได้ในสนาม แล้วปล่อยให้เรื่องราวเบื้องหลังจัดการกับตัวมันเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ